หากลองจินตนาการดูว่าอีก 25 ปีหลังจากนี้ ต้นยางนาบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนกำลังจะเลือนหายไป สัญลักษณ์ที่โดดเด่น ร่มเงาที่ทอดยาวบนถนน ได้ทำหน้าที่ของมันมาแล้วกว่า 125 ปี ตามอายุขัยทั่วไปนั้น ต้นยางนายืนหยัดได้ 150 ปี ซึ่งมีคำถามถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นว่า ในอนาคตจะมีแผนการรองรับเช่นไร จากนโยบายการพัฒนาคูคลองร่องน้ำ การตัดถนนหนทาง และการปรับปรุงทางหลวง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งกำหนดให้ประชาชนช่วยกันปลูกต้นยางนาเพื่อความร่มรื่นสวยงาม
รัชกาลที่ 5 เปิ้นเคยเสด็จประเทศยุโรป เพื่อไปหัน ความเจริญก้าวหน้าของฝรั่งเศสปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาเทศาภิบาล นำวิธีนี้ มาใช้ใน ภูมิภาคพ่อง ก็มีการสร้างถนนหนทางในเชียงใหม่ขึ้นหลายสายเอาต้นไม้มาปลูกข้างทางถนนสายละปูนนี่ก็ปลูกต้นยาง ตั้งแต่บ้านเด่นขึ้นไป ที่ สนามกอล์ฟยิมคานา ขึ้นไปจนถึงสุดเขตแดน เชียงใหม่ไปจนถึง จังหวัดละปูน
ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนมีจำนวนต้นยางนากว่า 2,000 ต้น แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงครึ่งเดียวคือ 995 ต้น ซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์กรท้องถิ่น อย่างทางเทศบาลตำบลยางเนิ้ง เป็นผู้ดูแลมากที่สุดถึง 1 ใน 3
เป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพราะถนนสาย 106 ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยถนนเขาเรียกถนนสายวัฒนธรรม การดูแลรักษาของท้องถิ่นเนี่ย คงเป็นการทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ใต้ต้นยางว่าจะอยู่ อย่างเป็นสุขได้อย่างไรภายใต้ต้นยาง ก็คือนโยบายเนี่ยจะไม่มีการตัด ทางเทศบาลเองจะต้องเป็นผู้สำรวจว่าตรงไหนมีกิ่งแห้งกิ่งที่จะเป็นอันตราย ก็ทำเรื่องประสานอบจ.ขออบจ.ซึ่งเอารถของท้องถิ่นเราไม่มีรถขนาดสูงนะรถเครนสูงๆก็ต้องไปขออบจ.มาตัดมาดูแลว่าให้มันมีอันตรายน้อยที่สุด
นอกเหนือจากการร่วมกันพัฒนาแล้ว ทางชุมชนและองค์กรท้องถิ่นยังได้ร่วมกิจกรรมการสืบชะตาต้นยางนาที่ชาวอำเภอสารภีจัดให้เป็นกิจกรรมประจำปี
ทางคณะสงฆ์อำเภอสารภี ได้มองเห็นว่าต้นยางนั้นเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสารภี นั้นก็ได้ร่วมกับส่วนราชการท้องถิ่น และประชาชนอำเภอสารภี คิดที่จะ มีวิธีการที่จะ อนุรักษ์รักษาก็ได้คิด ในเรื่องของการบวชต้นยาง ขึ้นมาในปี พุทธศักราช 2536 วัตถุประสงค์หลัก ก็ มีการ ปลูกผ้าต้นยางและพิธีการสืบชะตาแบบล้านนาขึ้นมา เหมือนกับการสืบชะตาให้กับคน
นักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
ทางสำนักงานนโยบายแผนงานกรมพัฒนาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดเขตพื้นที่พัฒนาด้วยการจัดกิจกรรมโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายประวัติศาสตร์ การจัดระเบียบร้านค้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับต้นยางนา รวมถึงการจัดประชุมสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชน และสร้างการมีส่วนร่วม
ถนนนี้เนี่ยเกิดความรักต้นยางขึ้นมา ทำให้ประชาชนรู้ว่าประชาชนจะได้อะไร
ทางเทศบาลตำบลหนองพึ่งมีส่วนร่วมในการดูแล โดยเฉพาะการปรับปรุงภูมิทัศน์
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เอานักศึกษามา ปลูก ดอกกล้วยไม้เพิ่มบนต้นยางนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนออกมาร่วมด้วยช่วยกันปลูกเพื่อให้ทัศนียภาพมันสวยงามขึ้นนะคะ แต่เราจะมีการเพาะเมล็ดต้นยางไว้ในการปลูกซ่อมเสริม แต่มันอาจจะไม่มันอาจจะยังจะช้าหน่อยเพราะว่ากว่าเขาที่จะโตมานี้ แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะให้เขาหมดไป
อีก 25 ปี ถนนสายเชียงใหม่ลำพูน จะยังเป็นถนนสายสำคัญทางประวัติศาสตร์ และคงความสวยงาม ด้วยความรัก ความหวงแหน จากผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ตามแนวทางการจัดการอย่างมีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่ ที่จะช่วยให้ถนนสายนี้เป็นถนนสายอนุรักษ์ ที่คงอยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนต่อไป
ปัจจุบันควรจะอนุรักษ์ไว้ บ่ให้มีการทำลาย เพราะว่าเป็นของ คู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณเขารักษาเท่าที่จะทำได้